ยามาลกับสถิติที่ยากจะทำลาย สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล Talk ครับ แน่นอนครับว่ามันอยู่ในศึกยูโรซึ่งใกล้ถึงปลายทางแล้วครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงลามีน ยามาลนะครับ ก็เรียกได้ว่าศึกฟุตบอลยูโรในครั้งนี้เขาเป็นที่น่าจับตามองอย่างมากครับ คือไม่ว่าจะสื่อเจ้าไหนๆเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเด็กคนนี้ครับ เพราะว่าเขาอายุเพียง 16 ปีและโชว์ฟอร์มเด่นมากนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ คือโชว์ฟอร์มดีตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มยันถึงรอบนี้เลยนะที่พาสเปนเข้าชิงเนี่ยครับ ตอนนี้ก็สเปนเนี่ยเข้าไปรอชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ต้องมารอลุ้นแหละครับว่าจะเจอกับใครนะครับ เราจะมาพูดถึงเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ฝรั่งเศสเจอกับสเปนเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะ เป็นคู่ที่สนุกพอสมควรเลยอะ ในการเล่นเนี่ย ในการชิงไหวชิงพริบ ในความรายละเอียดอะ เพราะว่ามันเป็นเกมใหญ่เนาะ รายละเอียดในเกมมันจึงสำคัญมาก มันจะไม่ได้แบบโผงผางมากมาย หรือบางทีเนี่ย โอ้โห จังหวะที่มันต้องชี้เป็นชี้ตายเนี่ย เขาก็จะเข้าทำทันทีครับ คือรูปเกมเนี่ย สเปนเนี่ยโดนนำก่อนเนาะ เรียกได้ว่าเสียทรงไปอยู่แป๊บหนึ่ง แต่แป๊บเดียวจริงๆนะครับ เพราะว่าพอตั้งเกมได้เนี่ย โอ้โห ก็เจ้าหนูคนนี้แหละครับ ลามีน ยามาลครับ ปั่นโค้งๆด้วยซ้ายข้างถนัดผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์รับเลยครับ ลูกนี้คือหมดสิทธิ์จริงๆครับ มันลูกนี้มันบ้า บ้ามาก เพราะว่าสวยแล้วก็โอ้โห ความโค้งความอะไรมันพอดีเหลือเกินครับ เรียกได้ว่าเป็นไวรัลในค่ำคืนที่ผ่านมาเลยเนาะ เพราะว่าคนทำประตูเนี่ยอายุเพียง 16 ปีกับอีก 362 วันเท่านั้นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในรายการนี้ที่ยิงได้ และผมว่าสถิตินี้จะยังคงอยู่อีกนานครับ และรายการนี้ครับ เจ้าหนูลามีน ยามาลเนี่ยก็จัดไป 1 ตรงกับอีก 3 แอสซิสต์แล้วนะ ซึ่งเป็นสถิติที่บ้ามาก เพราะมันเป็นสถิติของเด็กที่อายุ 16 ปีเท่านั้นนะครับ ลูกที่ 2 ของสเปนเนี่ยก็ได้มาติดๆกันแหละครับ จากดานี่โอโมครับ สเปนพลิกแซงฝรั่งเศสลิ้วเข้าชิงในที่สุดนั่นเองนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเด็กคนนี้มันมีของ พอมีของเนี่ยคนก็จ้องจะเล่นถูกไหม ลาบิโอเนี่ยห้องเครื่องฝรั่งเศสให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมว่า ถ้ายามาลอยากจะเข้าชิงจริงๆเนี่ยยามาลต้องทำได้มากกว่าที่เขาทำในรอบที่ผ่านมา แล้วเป็นไงครับเด็กมันก็ถอนงอกสิครับเด็กมันจัดให้เด็กมันยิงเลยจากที่มันไม่เคยยิงเนี่ย พอยิงปุ๊บมันก็หันไปพูดกับกล้องว่าพูดอีกพูดอีกสิ โอ้โหเรียกได้ว่าสะเด่ามากครับ มันเป็นอารมณ์ที่แบบสะใจสุดๆของเด็กอะเนาะตอนนี้สเปนก็เข้าชิงแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเจอใครระหว่างอังกฤษกับเนเธอร์แลนด์ที่จะแข่งกันในค่ำคืนนี้ครับ แต่ถ้ามองกันตามตรงครับทรงอย่างเงี้ยสเปนแม่งแชมป์แน่ครับ คิดเหมือนกันไหมก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าจะให้อังกฤษที่ฟอร์มมันผิดมนุษย์มนาเนี่ยได้แชมป์ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ